สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel นะคะ วันนี้ปั่นจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถเข้าใหม่เนาะจะเป็นรถหัวลากนะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะมีอยู่หลายยี่ห้ออยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็คือพี่ปอนเขาเรียงไว้ให้ 4 คันก่อน เดี๋ยววันนี้จะทำรีวิวให้ทั้งหมด 4 คันก่อนนะคะ จะมีวิกเตอร์380 อยู่ 2 คันนะคะ แล้วก็จะมีตัวซีรีส์500 1 คันนะคะ344 แล้วก็จะมีเป็นฟูโซเนาะฟูโซ380อีก1คัน เดี๋ยวไปชมคันแรกกันเลยค่ะ ไป คันนี้นะ คันนี้เนี่ยพี่ปอนเขาเก็บงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือเป็นฮีโน่เนาะฮีโน่ปี 61 นะคะ 380 แรงม้านะ นี่ราคาก็คือราคานี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,180,000 บาทเนาะ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 200,000 บาทนะคะ ใช้ 300,000 พร้อมประกันนะคะ พร้อมพรบ GPS เนาะ แล้วก็ค่าจัดไฟแนนซ์จะมีเขียนแจ้งไว้ใน
นี่ บอก
กระดาษใบนี้ติดอยู่หน้ารถเลยนะคะ
ชัดเจน
ใช่ แล้วก็จะส่งค่างวดอยู่ที่ 54,700 กว่าบาทเนาะ
ครับ คันนี้เราก็เก็บงานเป็นนีโอนะครับเป็นโฉมนีโอใส่ชายล่างให้นะครับ
ใช่ ว่าตัวนีโอมันเพิ่งมาปี 62 เองปะ
ประมาณนี้นะ
อันนี้คือเก็บแล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนยางนะ
อัน
ส่วนยางคันนี้จะเป็นยางเดิมนะคะ
นี้ยางเดิมนะยางเดิมติดรถนะ
ยางเดิ มติดรถมาค่อนข้างดีดีเลยแหละ
ใช่ยางดีเลยยางหลังก็พอใช้ได้นะ
เนี่ย ใช่
เราดูข้างหัวกันแล้วกัน เก็บไปด้านข้าง นี่
สวยงามสวยงาม
รายละเอียดเราเก็บมาหมดแล้วนะครับ
คันนี้เก็บ มาแล้วเรียบร้อยพร้อมวิ่งงานแล้วนะคะคันนี้
ใช่ครับที่เหลือยางเดี๋ยวค่อยว่ากันเผื่อลูกค้าอยากได้ยางใหม่
แต่ดูภาย ได้ใช่ใช่ใช่ ยางเนี่ยเดี๋ยวราคาเรามาว่ากันอีกทีถ้าสมมติว่าอยากได้แค่8เส้นหลังอะไรเงี้ย หรือว่าอยากได้แค่คู่หน้าก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมได้นะคะ
ครับ ตอนนี้ก็ได้เฟืองใหม่เหมือนนีโอนะ 4.25 เฟืองเร็วนะ นี่ภายในกิ๊บๆเลย เลี่ยมๆอ้าวกุญแจไม่เอามา
เอาคันนี้เลขไมล์ประมาณ150,000
150,000เนาะ
150,000 150,000
ไม่เอากุญแจมา กดดูภายในเลยด้านหลังนี่
มีแท่นยางอะไรติดมาเดิมๆด้วยนะ
มาจากศูนย์แบบไหน ใช่ใช่ ขาดแค่ยางอะไรนะครับ ที่เหลือมา ครบเต็มหมดนะครับ
เกือบ 100%
ราวโครงราวข้างเหมือนเดิมนะไม่มีบุก
ติดสติกเกอร์อะไรขาวแดงบ้างที่เราติดกัน
ใช่แล้วเราติดขาวแดงเดียวนะ นี่ครับยางก็ติดรถ ประมาณนัก 40% ได้นะนะครับไม่ถึงว่าขี้เหร่นะวิ่งได้อยู่นะประมาณเดือน2เดือนนะ ถ้าไม่เอาไป burn ยาง <laughs> ถ้าไม่ไป burn ยางก็
ค่ะ
<laughs>
ก็อย่างบางโคนอันนี้เขาเรียกบางโคนเนาะ
ใช่ซุ้มล้อบางโคนเนาะ
อย่างบางโคนนี่ก็มาเดิมๆของฮีโน่นะคะ มีมา3แต่ว่าอันเนี้ย มีการเปลี่ยนมาแล้วรอบนึงนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเห็นพี่ปอนแจ้งว่าจะเปลี่ยนให้เป็นของแท้เนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ของแท้
ของฮีโน่แท้
นะมันจะได้เหมือนกันหมดเลย
จะได้สวยๆนะคะ
ครับ สภาพประมาณนี้เลยเนี่ยเราข้างไม่มีบุบเลยนะ ครับมันเดิม
มาแบบ เกือบ เอาเกือบ 90%
ใช่รถสวยจัดน้ำ
ก็อันนี้พี่เปลี่ยนแบตใหม่ไหมยัง
นะครับ คันนี้เปลี่ยนแบบให้เรียบร้อยนะครับเป็น แบบ GS นะ120 320 380แรงนะคันนี้ ราคา
80,000 บาท
2,180,000นะคันแรกดาว
ใช่
200,000
อย่างคันที่สองนะคะ นี่
คันนี้เดิมๆยังไม่ได้เก็บงานนะ
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะ แต่ว่าเป็นรถปี 59 นะคะ 380 แรงเหมือนกันเนาะ ราคาก็จะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,980,000 บาทเนาะ ใช้เงินดาวน์ 200,000 เหมือนกันค่ะ ใช้ 300,000 พร้อมประกันเหมือนกันนะคะ ส่งค่างวดต่างกันอยู่ประมาณ 4,000 เนาะ คันนี้ก็จะส่งอยู่ประมาณ 50,000
ตอนนั้นปีอะไรนะ
อันนั้นปี 61
61 ต่างกัน
อันนี้ปี 59
ปี59ค่างวดก็ต่างกันประมาณสัก 4,000 กว่าบาท
ใช่ใช่ใช่
สองรุ่นแต่เราเก็บงานให้อยู่ประมาณนั้นนะ เก็บอยู่ให้ประมาณนั้นนะเหมือนกันเลย
เก็บให้ได้เก็บให้ได้นะคะ แต่ยางก็ต้องเป็นยางเดิมแหละเพราะว่ายางเดิมมันมามันดูดีอยู่แล้วไง
ใช่ครับยัง อันนี้ก็ยางสวยกันนะ
ยางสวยเหมือนกัน
ถือว่าขี้เหร่นะครับ
คันนี้รู้สึกว่าเลขไมล์อยู่300,000กว่าโลมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ
400,000 กว่า
300,000เกือบ400,000อะ
ประมาณ 400,000 กว่านะตัวนี้ รถสภาพ สวย
อ่ะมาดูภายในกัน
รีวิวเราไม่ได้ เอากุญแจเลย
พี่ไม่เสียไว้เองอะไอ้ทำยังไงเหรอ
ลืมเอากุญแจมาเสียบ รอบนี้อดฟังเสียงเครื่องเลยนะ
รอบนี้ก็ดูภายนอกภายในแบบคร่าวๆเนาะถ้าเกิดว่าอยากฟังเสียงเครื่องอะไรยังไงก็เดี๋ยว
ภาย ใน ครับ
เมมเบอร์แปมไว้ก็ได้นะคะ เบอร์แปมก็เบอร์ 083 เนาะ5954428 นะคะ เมมไว้ลายเด้งนะ ถ้าอยากฟังเสียงคันนี้ อย่างคันนี้ปี 59 ก็แคปหน้าจอมาแล้วก็ส่งไลน์ให้แปมนะคะ เดี๋ยวแปม
ครับ
จะให้พี่ปอนสตาร์ทแล้วก็ เขาเรียกว่าถ่ายวิดีโอสั้นๆเนาะ
ใช่
วิดีโอสั้นๆ แล้วก็ส่งคลิปให้นะคะ
ครับ ตัวนี้มากันลำบากนะคันนี้ก็เลข เฟืองท้ายเหมือนกัน 4.25 นะครับเฟืองเร็วเหมือนกัน ทั้งสองคันเลยต่างกันแค่ปี นี่เราข้างติดสติ๊กเกอร์เหลืองมาหมดเลย
อ๋อคันนี้มีไฟอันนี้สองข้างเลย
คันนี้ เจ้าของใส่สปอตไลท์มาเวลาถอยอะถอยง่ายกลางคืนตัวนี้น่าจะวิ่ง
อ๋อ
ตู้เย็นเนาะ
มีแท่นตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้เขาถอดแท่นยางอะไรออกไปแต่นี้แท่นเดิมแล้วเนี่ยมันย้ายสายลมมาก็แปลว่าได้มีเครื่องปั่นไฟด้วย
อือฮึ
นี่ตัวนี้มีเครื่องปั่นเคยวิ่ง ตู้เย็นมานะ ยางอุ้ยยางหลังสวยกว่ายางหน้าอีก
ใช่ใช่
<laughs> ยางหลังสวยยางหน้าอีก นะครับ
อันนี้ยี่ห้ออะไร
นี่ครับยางหลังนะ ซุปเปอร์ฮอค แล้วก็อันนั้นก็ลิงหลง ลิงหลง
อันนี้คือใส่บังฝุ่นไว้รอแล้ว
ยัง ใช่ใช่นะ แต่ยังเก็บงานยังไม่หมดนะเพราะว่าติดคิวรถออกอยู่ครับตัวนี้ เก็บ
ช่วงนี้ก็รถออกเกือบทุกวันเลยนะ
แทบจะไม่ทัน โอ้ ยิ่งก่อนปีใหม่นะโอ้ 4-5 ทุ่มตลอด 4-5 ทุ่มตลอด
เสียรุ่มเที่ยงคืน
เที่ยงคืนนะ นี่สภาพ
อันนี้ก็บางคนก็เป็นฮีโน่นะ
ใช่ฮิโน่
แต่อันนี้แตกแล้วน่าจะได้เปลี่ยนเหมือนกัน
อันนี้ เขาใส่ตัว ฐานเสริมจานลากมาด้วยนะ ถ้าของเดิมจะเป็นแบบนี้อ่ะ
นี่
ของเดิม
ใส่ตัวเติมมา
ใส่ตัวเสริมมา ให้สูงขึ้นนะ แต่ สูงปุ๊บสไลเดอร์เตี้ยเลยทีนี้นะฮะ
<laughs>
สไลเดอร์เตี้ยเลย ไม่พอดีกัน สภาพนี้ครับ รถ 3-4 แสนโลนะคันนี้แต่สภาพสวยครับ รถเดิมๆนะครับดูแผงหลังนะครับ พวกอะไรที่ตรงๆแตกๆที่เปลี่ยนให้ใหม่นะพวกนี้
ว่ามันใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแหละ
ครับนี่ก็มี
มันแตกไง
รอย กระแทกเบาๆนะเนี่ย
ทำได้ทำได้
เห็นกันหรือเปล่ามันจะบุบๆนิดนึง นะ
ถ้ามองฝั่งนี้เห็นจะเห็นรอยบุบเลย
รอยบุบนิดนึงนะนี่
นี่
ถ่ายให้ดูละเอียดเลยเดี๋ยวมารถเดี๋ยวมาเห็นรถว่าอุ้ยตอนดูวิดีโอทำไมไม่เหมือนทำไมสวยจังเลยไหม
ไปคันที่3นะคะคันนี้เป็น
ฮีโน่330
ศูนย์เหรอ
ใช่ตัวนี้330นะ นี่ไงนี่
อ่ะ
ไม่ใช่344นะ ตัวนี้ไม่ใช่ 344นะ
สติกเกอร์หลอกหนูใช่ไหม
ใช่โดนหลอกแล้ว โดนแรงได้โดนหลอกเหมือน
สามยี่
32
สามยี่เดก้า
เดก้าแต่ไม่ใช่นะมัน270นะครับ
27
โดนต้มแล้วนะครับ
ก็อย่างคันนี้
นี่สภาพเดิมๆมายังไม่เก็บงาน
อันนี้ยังไม่เก็บ คันนี้มันเป็นรถปี53นะคะปี53ราคาจะอยู่ที่ 1,100,000 บาทราคาเนี้ยเป็นราคาที่เปลี่ยนยางใหม่ทั้ง10เส้นเลยนะคะ
1 ล้านเท่าไหร่นะ1
คูณ
ล้าน
1,100,000
1,100,000
ใช่ใช่
อุ้ยคุ้มเลยเนี่ย1,100,000ราคาเท่ากับฮีโน่320เลย <laughs> สูสีกันเลยเนี่ย
ได้อยู่ ได้อยู่แล้วได้เปลี่ยนยางด้วย
อ๋อแล้วยางด้วยนะครับโอ้320ถ้าเปลี่ยนยางนี่ราคาดีดสูงกว่านี้นะ
สูง
ถ้าปีใหม่ๆแบบ สภาพสวยๆนะ เดี๋ยวตัวนี้ก็ล้างอย่างเดียวนะครับยังไม่เก็บงานนะฮีโน่330นี่สภาพครับ ลมเบรกแห้งนะไอ้ลมเบรกน้ำมันนะตัวนี้ นี่สภาพ นี่ครับ
เอาง่ายว่าราคาที่แจ้งไปเป็นราคาเก็บงานเปลี่ยนยาง
ข้างหลัง เก็บงานนะพวกนี้ก็เก็บให้เนาะ
เก็บ
นี่ ฮีโน่ถ้าตัวเก่าๆมันชอบลาวหัวเก่ง
ได้
ชอบลาวเพราะ ล้มที่ลงหลุมที่ไรก็เด้งทีนะลงแรง
หัวมันแข็ง
แข็งเด้งหัวนี่กระดอนไป
เออ
โดนไหน
จระบี
บนไหนผ้าหลังคาเลยแหละนะ ยางนี่ก็ เปลี่ยนให้ใหม่นะยางใช้ไม่ได้สักเส้น บางเส้นก็รั่วมานะบางโคนนี่เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ
บางคนเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
สามเหลี่ยมสไลเดอร์นี่หายไปเดี๋ยว ทำใส่ให้ครบนะครับ
เขาเรียกว่าสร้างขึ้นมาใช่ปะ
ทำใหม่ให้เลยสร้างใหม่ให้หมดนะครับ
ทำใหม่ไงสร้างใหม่ไง
นี่ครับสภาพมาเดิมๆเนี่ย เดี๋ยวให้ดูแบบรถเดิมๆมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนรถเก็บงานเสร็จเนี่ยจำไม่ได้เลยนะ นี่ครับ
นี่ หนูยังมองที่ว่าเป็น314เลยถ้าเก็บงานมันจะไม่เหมือน314เลยหรือ
เหมือนกันเครื่องเหมือนกันนะ
มันต่างกันยังไง
ต่างกันต่างกันนี่ XC ก็ต่างกันนี่ เห็นไหม XC AKK ไหมนี่
อ๋อมันเป็น AKK นี่หว่า เออมันเป็น AKK
เห็นไหมเห็นไหม AKK เดี๋ยวซูมก่อนนี่ครับ
เห็น
เดี๋ยวหาว่าต้มเนี่ย
เป็น AKK
ตัวเบรกน้ำมันก็น้ำมันก็ใช่
ก็อย่างคันนี้นะคะก็ใช้เงินดาวน์แล้วสักเท่าไหร่200,000ก็ได้หรือว่าต่ำกว่านั้นก็ได้นะคะแต่ว่ามาคุยกันแต่ถ้าที่แปมคิดไว้อะก็ใช้200,000ใช้300,000พร้อมประกันเหมือนสองคันนั่นแหละส่งค่างวดมันก็จะอยู่ประมาณ27,000
เหมือนกัน
28,000นะคะ
27,000 28,000เบาๆเลยเนี่ย
เบาๆเบาๆ ไปดูคันสุดท้ายคันที่ 4เป็น
พุโซ่
ฟูโซ่เนาะคันนี้
380แรง
380แรงนะคะ
นะตัวนี้ มีอยู่คันเดียว
ใช่ใช่มีคันเดียว คันนี้จะเป็นรถปี57นะคะ380แรงม้าเนาะราคาจะอยู่ที่1 ล้านกับอีก50,000 บาทนะคะ
ราคาเราลดลงมาแล้ว
แต่คันนี้จะดาวน้อยกว่า3คันจะใช้เงินดาวอยู่ที่100,000ได้ใช้200,000พร้อมประกันได้
ไม่เกิน200,000ออกรถได้เลย
ใช่ใช่เฉพาะหัวนะไม่รวมหางนะคะ
ตัวนี้ส่งทั้งวันเราประมาณเท่าไหร่
คันนี้อยู่27,900
27,000อ้าวเท่ากันเนี่ย
ใช่ไม่
ใกล้เคียงกันเลย
แต่ว่าคันนี้มันดาวเยอะกว่า 100,000ไง
ดาวเยอะกว่ามันไม่รถตลาดนะธรรมดาพวกนี้รถตลาดดาว
แต่ถามเรื่องใช้งานก็อึดเหมือนกันนะ
อุ้ยตัวนี้แรง
แรงดีแรงดี
แรงดีแต่น้ำมันไม่เอาใครเหมือนกัน <laughs> พวกนี้ต้องไปขึ้นเขาพวกนี้เสือภูเขา เหมาะกับพวกลากหางโรเบตขึ้นเขาอะไรพวกนี้
ไปดูภายใน
ตัวนี้สิงภูเขาเลยของแท้เลยตัวนี้ ภายในดูภายในครับกุญแจเสียบไปอ๋อ
แล้วก็เสียไปแค่คันเดียวด้วยนะ
เสียบไปคันเดียวตัวนี้ นี่ภายในนะครับขึ้นพาไปดูภายในเลย นี่ครับภายใน อันนี้ยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดเลยนะ ภายใน มีอะไรบ้างที่ยังไม่ครบเนี่ยตัวนี้ ก็อุปกรณ์ครบนะครับ นะมีเอกสารบนรถด้วยนะครับ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เลขไมล์อยู่ 600,000 กิโลนะครับ 602,000 กิโลนะ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง
6 ปีอ่ะ
ปีเนาะ6 ปีปีละแสน
เห็นไหม
ติดนะ ตั้ง GPS น้ำมันเครื่อง แรงน้ำมันเครื่องตกน้ำมันเครื่องน่าจะขาดนะ
ท่อมาก็ว่าอยู่
ฮะ
มันทำท่อมา
อ๋อดังแปลกๆนะ
นี่มันเจาะตรงนี้นะ
มา ลองคร่าวๆนี้เนาะ ฟูโซ่ชอบเจาะท่อเพราะเวลามันเสียงท่อดังปู้ปู้มันดี ฟูโซ่
เอาตรงนี้นะ
ตัวนี้มันมาจากโรงงานแล้ว
อืม
กล่องควบคุมไฟหาง control หางนะตัวนี้ ติดมาจากโรงงานเลย นี่สภาพด้านหลังก็โลบุงโลบา มีหมดนะ บายท่อเดิม
นี่มายังไม่ได้ล้างเลยนะเนี่ยคันนี้
ใช่ครับตัวนี้
ก็รอคิวเข้าล้างก่อน
ยาง
ยังดียังดีอยู่
ดีเลยนะ ประมาณ 70-80% ได้เลยนะเนี่ย นะครับยางสวยมากเลย นะด้านหลังเราเก็บไว้หมดแล้วใส่ของคุณเจ๊แชมป์นะครับ นี่สภาพ
ติดไว้ก่อน
โอ้เลยหน่อยคันนี้
เลอะเลอะ
<laughs> คันนี้เพิ่งย้ายมาจากเขาเขียวมั้ง
ใช่
เพิ่งย้ายรถมาจากเขาเขียวนะครับเต็นท์เขาเขียว
ตอนแรกเราเอาไปจอดที่เขาเขียวไว้ไงแล้วก็เอากลับมาที่เราอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับเอากลับมานะครับ เอารถไปแทนกัน
ใช่
เรียกว่าไป
สลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ
สลับสับเปลี่ยนนะครับที่เต็นท์ นี่ ยาง ได้เลยนะเนี่ยยางสวยนะ ยางสวยอยู่ตัวนี้ น้ำมันเดิมนะครับภายใน นี่ ภายนอกที่สวยเลยภายในก็สวย เลขไม่600,000 โล
ได้อยู่ได้อยู่
ออกรถก็สบาย ตัวแรงตัวนี้
ก็สำหรับลูกค้านะคะท่านใดที่หารถหัวลากอยู่เนาะที่พร้อมวิ่งงานพร้อมใช้งานนะคะก็แวะเข้ามาชมรถได้นะคะที่เชคแชมป์มอเตอร์สาขาระยองเนาะหรือไม่นะคะถ้าไม่สะดวกเดินทางมาก็เบอร์แปมมามันเมมไว้นะคะหรือไม่ก็เข้าไลน์ก็ได้แล้วติ๊กตรงคำว่าเบอร์โทรค่ะแล้วก็ใส่เบอร์แปมเข้าไปเนาะเบอร์แปมเบอร์083นะคะ5954428นะคะส่วนเบอร์พี่ทิพย์นะคะไม่สามารถ add ไลน์ได้แต่สามารถโทรเข้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะก็เบอร์094นะคะ6291494นะคะ อยากได้ฟังเสียงเครื่องไหนเป็นพิเศษก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาได้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่จะตอบให้แน่นอนนะคะ
นี่ ด้านหลัง6ล้อหัวลากยังมีอยู่นะ
ยังมี
มีตัวนี้มีเท่าไหร่กี่คันเนี่ย
5 คัน
5 คัน
ยังอยู่ครบเลย
<laughs> อยู่ครบไม่มีใครกล้าครบเลยเนี่ย
ยังอยู่ครบ
ส่วนแมนนี่เหลืออีก2คันนะติดจองไปแล้วคันหนึ่งนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
นึกว่าจะไม่มีใครครบซะแล้ว
มีเขาก็ต้องรอเนื้อคู่เขาอยู่
อ๋อ รอเนื้อคู่เหมือนกันนะ6ล้อก็รอเนื้อคู่อยู่นะ เนี่ยโซนนี้เป็นรถเข้าใหม่เหมือนกันเนี่ย
แต่รถเราแต่ของเราจะชอบเป็นแบบว่าถ้าสมมุติว่ามันมาเป็นชุดแล้วมันยังไม่ไปแล้วมันจะไป
ปุ๊บครั้งเดียวปุ๊บครั้งเดียวเลย
เป็นชุดเหมือนกัน ใช่
นะ นี่ รถตู้10
นี่
บานมาใหม่
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวให้ได้ชมแบบลึกๆ
ตัวนี้เป็น3 PC 3 PC เพลาเดียว นะครับอันนี้ 24มั้ย
26 26
26 26เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้26แล้วก็ รถบัส
เดี๋ยวคันนี้จะ
ตัวนี้กี่ที่นั่ง
30ที่นั่งเดี๋ยวคันนี้จะรีวิวแบบเขาเรียกว่าไงนะให้ทั่วให้ลึกๆเลย คันนี้สวยมากเลยนะ
ภายในสวยกริป
สวยสวยจนถึงขั้นที่ว่า เจ๊กับเฮียอยากจะเอามาทำเป็นรถของเชคแชมป์เอง
เอาไว้พาพนักงานไปเที่ยวเนาะสวยจัดเนี่ย
พาไปเที่ยว อันนี้ให้ชมแบบ เห็นรูปร่างลักษณะมันไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะรีวิวให้ได้ชมกันแบบรูปเต็มนะคะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้เป็นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะแล้วก็ช่วงโควิดก็ไปไหนมาไหนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ